สวัสดีงามๆจ้ะพี่น้องมากินลาบกุ้งใส่บักกอกจ้า ลาบแบบอีสานบ้านเฮานั่นล่ะค่ะเปิดโมงซุ่ม <laughs> โลปหน้าผู้ใด <laughs> ข้าวก็ฮ้อนอยู่หุยหุยอยู่ มาเด้อมาเด้อ ลุย กุ้งสด กุ้งอันนี้เฮาล่ะจ้ะกุ้งใหญ่น่ะเอามาผ่าครึ่ง ก็ดังเจาะๆได้หรอ จับๆดีครับไก่ไหม แทนกุ้งน้อยบ้านเฮาได้อยู่พี่น้องมีแต่เนื้อล้วนๆมัน เพื่อแล้วจ้ะ เห็นข่าว <coughs> เห็นข่าวสงครามแล้วหดหู่ใจเนาะพี่น้องเนาะ อีตูนประชาชนเด็กน้อยบ่ฮู้อีโหน่อีเหน่ต้องมาตายย้อนพวกบ้าอำนาจบ่กี่คน เห็นข่าวแล้วอีตูนหดหู่ พม่าก็พ้องกันก็เป็นอีโตน 2002เรายังมีสงครามอยู่บัดนี้ อำมหิตโพด ฆ่ากันแล้วจักได้หยังเนาะพี่น้อง แต่ความสูญเสีย เว้าก็ได้แต่เว้าเนาะพี่น้อง บ่มีอำนาจหมาดใหญ่ มันหมดยุคล่าอาณานิคมพอแฮงแล้ว กินไปจ่มไป เห็นในติ๊กต็อกเป็นอีโตนเด็กน้อย ผู้ใหญ่ก็เป็นอีโตนคือกันล่ะ บ่ฮู้อีโหน่อีเหน่หยัง ถ้าเกิดกับพวกเฮาคือจะควรหนีดีฟอกันนะพี่น้องเนาะ ขอให้สงบศึกเร็วๆ เลย สงครามจะมาลามทั่วโลกเด้อ บักกอกต้นนี้หวานๆ บ่ฝาด กินได้ทั้งเปลือก ส้มๆ หวานๆ ปานนั้นพากันว่ามนุษย์เป็นสัตว์ประเสริฐเนาะ <laughs> ประเสริฐเรายังขาดแข่งกันอยู่ เศร้าแล้ว มันแค้น ไปย่อจอมเนาะพี่น้องกุ้งฝอย หน้าหนาวหนาวลมวีวี นะเขากำลังเป็นห่วงกันล่ะ ค่ำๆจังหน่อย5 โมงแลง6 โมงแลง กุ้งกำลังถือ เป็นยกย่อกุ้ง ไผบ่มีจอมก็สะดุ้งที่ๆไปเอา พอได้กินป่นพออิ่มแลงอยู่เด้ล่ะพี่น้อง ต้นหอมจ้ะ ถั่วฝรั่ง เอามาแก้ขัดตำแทนบักถั่วบ้านเฮาได้อยู่ <laughs> ส่วนมากฝรั่งเขาเจ้าจะเอามาต้มกินจ้ะ เขาเจ้าบ่กินสุกบ่กินสดดอก ส่วนมากนะ มีพี่น้องถามมาว่า แฟนบ่เหม็นบ่เฮ็ดกับคงกับข้าวในบ้าน บ่จ้ะเพิ่นเหม็นเพิ่นก็บ่เว้าดอกเพราะว่าเพิ่นเข้าใจ ว่าเพราะว่าเมียเพิ่นเป็นคนไทย พ่อใหญ่เลาเป็นคนง่ายๆอะพี่น้องค่ะเลาเป็นคนที่เข้าใจคนเลาบ่เป็นคนเรื่องเยอะ เพราะว่า ได้เมียไทยก็ต้องทำใจก็ต้อง respect เมียเจ้าของว่าเอออาหารบ้านเขามันเป็นแบบนี้มันก็ต้องมีกลิ่นจั่งซี้ เท่านั้นล่ะเลาบ่ว่าหยังอยากกินเลาว่าอยากเฮ็ดหยังกินกินโลดมันเป็นอาหารของเธอเลาว่า เลาบ่ยาก ถ้าเว้าเว้าแต่ปีแรกแล้วจ้ะอยู่นำกันมา22ปีแล้วบ่เคยเว้า บอกเลาแล้วว่า อาหารบ้านข้อยก็ต้องกินแบบบ้านข้อยเลาเข้าใจเลาไปเที่ยวเมืองไทยเลาก็รู้พี่น้องค่ะ ข่อยบอกเลย คันมาจ่มเรื่องกับข้าวแล้ว ข่อยบ่อยู่นำเด้อ ข่อยว่าจั่งซี้ล่ะ อยู่บ่ได้ จะไม่ให้ข่อยกินอาหารฝรั่งบ่ได้ ถ้าว่าอาหารไทยเหม็นก็ไปเอาเมียฝรั่งพู้น บ่ต้องเอาเมียไทย ข่อยว่า เจ้าได้เมียไทย เจ้าก็ต้องรีสเปกเมียเจ้า มันเป็นอาหารบ้านเมียเจ้า เจ้าก็ต้องยอมรับ เหม็นก็อย่าไปนั่งดม หนีออกไปอยู่หม่องอื่นพู้น เหม็นก็เหม็นแป๊บเดียวซั่นล่ะ เขาก็ดูดโตดูด เอาสเปรย์ฉีดใส่แล้วก็แล้ว ผู้ลางคนเมียเฮ็ดแล้วแล้วสแต็กดีดีดีตั๊วล่ะ จ่มซื่อๆ เวลาเมียเฮ็ดได้สแต็กคัก ฝรั่ง ข่อยบอกเลยเด้ คันจะมาห้ามข่อยเรื่องกับข้าว ข่อยบ่อยู่นำนะจ๊ะ ข่อยบอก ถ้าว่าเหม็นกับข้าวไทย เจ้าไปเอาเมียฝรั่ง อย่ามาเอาเมียไทย พู้น ไปกินชีสนำกันพู้น Love me love my dog ข่อยว่าจั่งซี้แหล้ว <laughs> ข่อยว่า ข่อยบอกผัวข่อย ก็บ่ว่าจ้ะ บ่เคยว่า เรื่องอาหารการกิน ลาวก็กินบ่ได้ ลาวมีอาหารเฉพาะของลาว อาหารของหมอ อาหารที่หมออนุญาตให้กิน เพราะลาวมีโรคประจำตัวจ้ะ <coughs> กินสุ่มสี่สุ่มห้าบ่ได้ อาหารบ้านเขาคือกัน ก็กินบ่ได้สุ่มสี่สุ่มห้า เขามีอาหารจำเพาะลาวจ้ะ เขามีอาหารจำเพาะลาว เข้าใจเด้อจ้ะเด้อ ว่าเป็นหยังก็บ่เห็นผัวมานั่งกินนำ ลาวกินบ่ได้ค่ะ อีกอย่างหนึ่งลาวบ่ให้ถ่ายลาวแล้ว ลาวเฒ่า ลาวบ่ออกกล้อง ฝรั่งเขานั่งพื้นบ่เป็นจ้ะ <laughs> ยามตัดผมหมดละ เขาสิถ่ายล้อลาว คันบ่ให้ถ่าย ข้อยก็สิบ่ตัดผมให้เจ้า เอาล่ะพี่น้อง ผัวผู้อื่นข้อยบ่ฮู้ แต่ว่าผัวข้อยเป็นแบบนี้ หมายถึงเรื่องทำกับข้าวนะครับพี่น้องในบ้าน แต่คนอื่นข้อยก็บ่ฮู้ เพิ่นอาจจะมีแน่ล่ะเนาะ แบบฝรั่งบางคนเพิ่นก็รับกินอาหารเมียบ่ได้ แต่ว่าเอาเมียไทยจั่งซี้นะ งึด เกลียดตัวแต่กินไข่พวกนี้ เวลาเขาเฮ็ดแล้วแล้วสแต็กดีว่าซั่น บ่เหม็นใช่ไหม นี่ยัมมี่ มึงหยีกใส่หัวมัน หางเรือคันเขียวแล้วพี่น้องเนาะ ผัวผู้ใดเป็นเอามือหยีกใส่มันโลด อยู่เนี่ยฝรั่งสับประกอบผัว คันเฮ็ดบ่ได้อีหลีก็คนละครึ่งทางก็ได้อะ เฮ็ดแบบ โดนๆเฮ็ดอาทิตย์หนึ่งเฮ็ด 2-3 เทื่อ 2 เทื่อสิก็ได้อาหารไทยเนาะ บ่แม่นว่าบ่ให้เฮ็ดเลย ผู้ใดสิอยู่ได้อาหารบ้านเขาบ่ได้กินกินอาหารฝรั่งกินชีสกินขนมปังสิอยู่ได้บ่เมีย เขาสิหนีจากแล้ว ให้ข้อยกินอาหารฝรั่งข้อยบ่อยู่ท้องข้อยบ่มีแรงข้อยอยู่บ่ได้พี่น้อง ตายคักๆกินอาหารบ่ได้กินอาหารไทย มื้อหนึ่ง ผู้เพิ่นกินได้ก็โอเคอยู่เนาะอาหารฝรั่งเนาะ เพิ่นก็ปรับสภาพได้ แต่ข้อยบ่ยอมปรับ เรื่องอาหารการกินข้อยบ่ปรับ อาหารไทยอย่างเดียวอาหารอีสานอย่างเดียว เซาเว้าแล้ว ข้าวก็หมดแล้วเหลือปั้นหนึ่งอะไรเฮ็ดหยังวะ เว้าดูแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้องคลิปนี้ หาลางคลิปบ่เว้าก็บ่เว้าบ่เว้า อืม อมน้ำมะกอก เอาละ จ่มเสร็จแล้วก็สิไปแล้วจ้า <laughs> ขอบคุณทุกเมนทุกไลค์ซับสไครบ์ครับพี่น้องค่ะ คลิปนี้ไว้แค่นี้ พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีจ้า บาย